สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยกับผมวันนี้เราอยู่ในเว็บ BK8 ครับผมท่านผู้ชมกับผมเทพเจ้าสายปั่น BK8 นั่นเองวันนี้ค่าย PG ครับผมที่คนขอเกมนี้มานะซึ่งผมก็ยังไม่เคยเล่นเหมือนกันนะผมซูชินะท่านผู้ชมนะ Sushi Oishi นี่ครับผมท่านผู้ชมนะชนะรางวัลสูงสุดถึง 50,000 เท่าของเงินเดิมพันครับผมท่านผู้ชมนะวันนี้โปรโมชั่นดีๆก่อนจะไปเล่นนะผมสมาชิกใหม่ครับผมลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้ในช่องคอมเมนต์ครับผมรับโบนัสสูงสุดถึง 5,000 บาทนะผมมีโบนัสรายวัน 20% คืนเงินเสีย 1.1% ค่าย 918 คิดละเมกา88 ฝาก 500 รับไปเลย 500ผมท่านผู้ชมนะขอเกมคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยอยากหุ้นกับผมอยากให้ผมปั่นให้เดี๋ยวมีคลิปลงในช่องทักแฟนเพจ Facebook PKU นะช่องนี้ให้ครบ 300 sub แรกแจกไปเลย 300 บาท 10 รางวัลมามีปัญหาฝากถอนไม่ได้ทักแฟนเพจนะผมตี 3:53 นาทีลุยกันเลยดีกว่า Sushi Oishi นะท่านผู้ชมนะผมก็ยังไม่เคยเล่นอ่ะไปดูเขาเล่นมาละเดือดเหลือเกินนะจัดซะหน่อย มาดูรายจ่ายก่อนนะก่อนจะไปเล่นครับผมท่านผู้ชมนะว่าเป็นอีหยังมั่ง สัญลักษณ์พิเศษผมจะวับสัญลักษณ์เดียวกันนะผมท่านผู้ชมนะ scatter เป็นรูปรถซูชินะแล้วก็เป็นตะลุงนี่คือวายผมตัวแพงตามนี่นะข้าวปั้นปลาหมึกกุ้งนะประมาณนี้ประมาณนี้ วันนี้ไปเบาๆก่อนแล้วกันนะท่านผู้ชมนะ
いらっしゃい。
30
やったね。
นี่ผมมันจะ respin ลงมานะท่านผู้ชมนะ
何が出てくるんじゃね。
นี่แบบนี้เราต้องได้ให้มันเหมือนกันทุกช่องถึงจะเดือด เนี่ย ให้ไอทางยาวเนี่ยมาช่อง2 3 4นะเดือดแน่นอน คูณด้วยนะท่านผู้ชมเห็นปะ คูณด้วยนะแต่ผมไม่ได้เนี่ยมันอยู่ยาวๆนะท่านผู้ชมนะเล่นได้นะเกมเนี้ย ดูดิคูณมันอยู่เรื่อยๆอ่ะ ถ้ามันเป็นเมกาเวมันจะดีกว่านี้เว้ยท่านผู้ชมเห็นปะคูณถึง7เลยนะแต่เราไม่ชนะไง ถ้าเราชนะนะดูดิตัวแพงรออยู่แล้วอ่ะ คือน่าเล่นมากนะ5 บาทก็เล่นได้ท่านผู้ชมนะ 3-4 บาทเนี่ยผมแนะนำเลยกดเกมเนี้ยยาวๆไปเลยเฮ้ยมาปะเนี่ย เอ้าหยุดโอ้โหเลยได้ไงวะเฮ้ยท่านผู้ชมนะผมตาลายหรือเปล่าวะ มันเลยไปเฉยเลยครับผมนึกว่าได้แล้วนะ ถ้าเป็นเมกาเวจะเดือดมากเกมเนี้ย bet 30ไปก่อนแล้วกัน ไม่จำเป็นต้อง bet แพงเลยเกมนี้เล่นเรื่อยๆครับผมชิวๆไป
さあ、始めましょう。
จะไหลลงมาเรื่อยๆเว้ยท่านผู้ชม ถ้าเราได้ถึงลายตรงนี้นี่มันช็อกเลยนะ ดูดิยังมีต่ออ่ะ คือถ้าช่องอื่นไม่มาผมก็ไม่ได้ไงปลาหมึกโอ้โหเสียดายปลาหมึกมาก เนี่ยมันก็จะยากพอสมควรอ่ะท่านผู้ชมมันต้องได้ติดกันนะท่านผู้ชมนะติดช่อง2 3 4อะไรเงี้ย คูณ8เนี่ยท่านผู้ชมนะ เห็นปะ คูณ8นะท่านผู้ชมนะ ดูดิ โอ้โหอย่างแจ๋ว ทำไมผมเพิ่งมาเจอเกมนี้เหรอผมไปดูมาเยอะนะแต่ผมไม่ค่อยกล้าเล่นเท่าไหร่เกมนี้ เนี่ยข้าอยู่แนวนี้นะโดนแล้วโดนแล้วปลาหมึก ถ้าเป็นปลาหมึกนี่ก๊อตเลยนะ โอ้โหไม่ว่าเป็นในซูชิอะโอโทโร่อะโอโทโร่อะ มันต้องมาต่อเว้ยท่านผู้ชมนะต่อไม้อะต่อไม้มันต้องมาแบบต่อไม้ท่านผู้ชมนะบันเทิงแน่นอนนะ192 บาทถือว่าโอเคนะ มาเราจะลองเทอร์โบสัก30 รอบนะตามสูตรเรานะท่านผู้ชมนะ
いらっしゃい。やったね。
เอใช้มาเซ
さあ、
ต้องได้จากช่องบนสุดเว้ยถึงจะเดือด
始めましょ
ผมว่า scatter มันต้องมีอะไรดีๆท่านผู้ชมนะผมว่านะแต่ผมไม่เคยเข้านะ เคยเล่นนะแต่ไม่เคยเข้าครับผม
う。うまい。
ลุงวันนี้ลุงซูชิเอาหน่อยเถอะ
いいね。やったね。
อยากจะเนี่ย
うまい。
ดูไหม ขอแจ๋วๆนะลุงนะ
いいね。やったね。
มาเข้า scatter ยากพอควรนะผม มาเรามาดู bet 50กันยาวๆเลยนะท่านผู้ชมนะผมจะไม่เพิ่ม bet แล้วนะเอาแค่50นี่แหละยาวๆเลย
うまい。
โอ้โหท่านผู้ชมนะถ้ามันมาแบบนี้ทุกช่องนี่ช็อก
何が出てくるんじゃね。
คือรุนเจียเนี่ย มัน warp เหมือนกันนะท่านผู้ชมคิดเอาดิว่ามันจะเดือดขนาดไหนนะถ้ามันอยู่ใกล้กันช่อง2 3 4อย่างเงี้ย big win แน่นอนนะท่านผู้ชม เอ้าวายมาเฉยครับผมมีวายนะท่านผู้ชมนะตัวนี้แพงสุดนะ400นะท่านผู้ชมแพงจริง ได้อีกรอบหนึ่งเป็นคูณ7โอ้โหท่านผู้ชมนะเกือบเดือดแล้วเกือบเดือดแล้วท่านผู้ชม
さあ、始めましょう。
ผมโคตรอยากเห็น scatter มันเลยว่าจะเป็นยังไงนะท่านผู้ชมเอ้ามาแล้วขอช่องนี้อีกตัวนึงได้ไหม โอ้โหมันว้าไม่ค่อยเหมือน เอ้ามันมาเสริมครับผมท่านผู้ชมนะ เนี่ยถ้ามันมาเรื่อยๆคูณก็ยังไปเรื่อยๆท่านผู้ชมคิดดูดิว่ามันจะเดือดขนาดไหนนะ มันไม่จำเป็นต้องเข้า scatter เลยนะท่านผู้ชม ดูดิคูณ9เนี่ยดูดิ กุ้งโอ้โหกุ้งไม่มา เอาตัวคิวพอได้เงินพอได้เงินคูณ10แล้วท่านผู้ชม เล่นได้นะเกมนี้นะคนที่มีงบน้อยก็มากดได้ครับผมท่านผู้ชม ตอนนี้ผมขอแค่ชนะพออะไรก็ได้นะ เอามาต่ออีกท่านผู้ชมยังอยู่นะคูณยังอยู่ว่าผมคูณ14แล้ว แต่ต้องชนะด้วยนะผมมันมาช่องนี้จบแน่นะช่อง1 2 3ก็ได้นะจบเหมือนกัน คูณ16ครับผมท่านผู้ชมนะ โอ้โหวายมาไม่ได้เงิน ความยากเอ้าเรียบร้อยผมท่านผู้ชมนะอย่างนี้ big win แน่ โอ้โหท่านผู้ชมนะของจริงครับผม BK8 นะผมเข้ามาอย่างนี้ผมเตรียมรับทรัพย์ได้เลยนะ 2,700 ครับผมเปิดนี้ท่านผู้ชมนะได้เลิกละดูดิ ขอให้มันเป็นช่องแรกมีวายพอครับผมท่านผู้ชมนะมันเทิงแน่นะ คูณ19ไปรูดแล้ว โอ้โห ของจริงเกมเนี้ย อันตอนนี้อะไรกันชนะอะไรก็ได้ท่านผู้ชมนะ ขอแค่ว่าชนะก็พอนะคูณ22อ่ะไม่ชนะไม่เป็นไรครับผมท่านผู้ชมฝากกระทืบไลค์กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งไปด้วยนะ Sushi Oishi วันนี้เด็ดจริงนะสำหรับ BK8 วันนี้ฝันเดราตรีสวัสดิ์ทุกท่านครับผมอย่าลืมกดติดตามให้ครบ300 sub แรกด้วยแจก300 บาท10 รางวัลนะผมบ๊ายบาย